พิมพ์นิมิตศิษย์อรัญ
And please welcome the blue corner, อิริกวิสูตรเจริญยนต์
และนักชกในมุมน้ำเงิน อีริค วิสูตรเจริญยนต์
Ladies and gentlemen, and this is the main event for tonight, the 65 kilogram weight. พิมพ์นิมิต ศิษย์อรัญ from the red corner versus อีริค วิสูตรเจริญยนต์ in the blue corner. พิมพ์นิมิต ศิษย์อรัญ This funny Thai boxing guys, you can call him ประเทืองจันเรือง And wow, he is now 43 years old with 175 centimeters high. He came from Suphanburi province. And he was into Thai boxing more than 300 times. The blue corner tonight, Eric วิสูตรเจริญยนต์ All you can call him Eric ปาระอีแระ He was born at Spain, but he grown up at France. He's now only 20 years old, and he win more than 14 times and was knocked for 7 times. He's lived here in Thailand for 7 months now.
ครับสำหรับคู่นี้ครับเป็นคู่เอกของรายการครับแม่เปิดฉากมานี่ก็เรียกเสียงฮาได้เลยนะครับคุณ
โอ้ไม่ต้องตกใจนะคุณผู้ชมนะนี่เป็นสไตล์โหดมันฮาเจ้าของสโลแกน
<laughs> <laughs> ดูลีลาสายตาเขามองสิกุมารดำ
<laughs> เป็นสไตล์นี่ชกจริงนะไม่ใช่มวยโชว์ครับคุณผู้ชม
ครับที่ผ่านมานี่อาจจะชกโชว์นะครับผมก็เคยบรรยายอยู่ครั้งหนึ่ง
ครับ
โอ้เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วประมาณปี 2546 ที่ถ้าจำไม่ผิดนะที่อำเภอปทุมรัฐจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ โอ้โหนี่ครับมาดูประวัติคร่าวๆกันก่อนเลยนะครับพิมพ์นิมิตศิษย์อรัญนะครับ ชื่อจริงนายประเทืองจันเรืองอายุ 43 ปีครับปีนี้
ครับ
ส่วนสูง 175 เซนติเมตรครับจากจังหวัดสุพรรณบุรีชกมาโอ้โหโชคโชนเลยครับ300 ไฟต์ครับพี่แป๊ะ
ครับผมโอ้โหก็อายุขนาดนี้แล้วนะ
ครับส่วน
แต่พักหลังๆนี้ก็จะมาโชว์
อีริกนะครับชื่ออีริกปาระอีเละนะครับ เป็นคนสเปนนะเกิดที่สเปนแต่มาโตที่ประเทศฝรั่งเศส
ครับ
ปีนี้อายุ 20 ปีครับห่างกัน 23 ปี
โอ้โห
ชก 14 ไฟต์ชนะ 11 นะฮะ1ใน 11 เนี่ยชนะน็อกไปซะ 7 โอ้โหพูดแล้วขนลุก
ครับ วันนี้จะมาทำเล่นๆไม่ได้นะ
อยู่ประเทศไทยมาแค่ 7 เดือนครับ มาอยู่กับคุณนันวิสุทธิ์เจริญยนต์เนี่ยมาเป็นนักมวยโดยเฉพาะเลย
ครับ
มาอยู่เมืองไทย 7 เดือน อย่าเล่นนะฮะ
<laughs>
<laughs> พิมพ์นิมิตเล่นไม่ได้ครับสถิติคมนะฮะ น็อก 7 ไฟต์นะพี่
ครับ
จาก 14 ไฟต์ที่ชกเนี่ย
ครับผมสำหรับกรรมการผู้ห้ามบนเวทีครับกรรมการนาคินคำศรีนะครับ
ครับเป็นอาจารย์สอนอยู่คณะวิทยาศาสตร์การกีฬามหาวิทยาลัยบูรพาครับ
ยังติดเล่นอยู่นะแต่ยังว่าแหละครับสไตล์เขาสไตล์มันนะอย่างนี้
ครับนี่ก็เป็นสีสันนะให้แฟนมวยคลายเครียดกันบ้าง
ก็คงไม่เครียดแหละนะเพราะว่าไฟนี้ทาง ทีมงานของเวทีมวยเทพประสิทธิ์บอกว่าชกจริงนะครับปกตินี่จะชกโชว์
ครับ วันนี้ของจริง
ครับ
ต้องดูครับต่อยมวยมา300ไฟต์แล้วชกจริงก็ไม่น่าจะมีปัญหาครับ
ครับผมแต่ยังว่าครับเรี่ยวแรงอายุ 43 แล้ว
ก็บอกมาแล้วนะครับบอกกับทีมงานเรามาแล้วว่าจะสอนแม่ไม้มวยไทยให้ชาวต่างชาติได้ดูครับ
ครับและที่สำคัญ เขาสดคือทางของมุมน้ำเงินคนนี้แหละครับทางด้านอีลิกนี่ได้สดนะครับ
โอ้โห นอกจากเก่งแล้วยังหล่อด้วยนะ
โอ้โห
เอาละครับยกแรกส่วนสูงนี่ต้องบอกว่ารูปร่างนี่ได้กันครับพี่แป๊ะ
ครับ
175 เซนติเมตรเท่ากันครับ แต่ความได้เปรียบอยู่ที่ทรงผมครับ
โอ้โหขึ้นมานี่ น่าจะมีถึง 2-1 หรือเปล่า
<laughs> ทรงผมได้เปรียบนะ โอ้โหมีอะ2 3 1อะ
<laughs>
เอาละครับ อาชีพหลักเขาก็เป็นบอดี้การ์ดนะพี่แป๊ะ
ครับผม
สำหรับทางด้านพิมพ์นิมิตเนี่ย นะครับเป็นบอดี้การ์ดอยู่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง นะครับย่านสุขุมวิทนะครับ
แต่เมื่อมีโปรแกรมชกก็จะมาโอ้โห
โอ้ไม่ได้โชว์นะฮะ ถ้าโดนจริงนี่หลับจริงเหมือนกัน
ครับ
อีลิกเขาไม่เล่นด้วยครับ การป้องกันตัวก็ต้องดูครับ ขยับเข้าไปต่อยท้องแม่ทำได้สวยครับพิมพ์นิมิต
แม่แต่ดูแววตาของอีลิกนี่ มุ่งมั่นเหลือเกินนะครับ
ครับ
ทางด้านพิษกับทางด้านของนักชกไทยเราครับ
โอ้โหดูการมวยนี่เป็นนะครับเนี่ย ดูครับทีมหมัดนำไปแม่ลีลายังได้อยู่ครับพิมพ์นิมิต เคยไปชิงแชมป์เฉพาะกาล WBC 130 ปอนด์ด้วยนะที่ประเทศสหรัฐอเมริกาพิมพ์นิมิต
ครับผม
นะครับแต่ไปพลาดแพ้นักชกเม็กซิกันนะครับ
แม่
ก็ไม่ได้เข็มขัดไป
ครับคราวนั้นบอกว่าไปแบบไม่รู้ตัว
ครับ ยกแรกครับขอดูเชิงกันก่อน ถีบซ้ายโอ้อยู่วิสุทธิ์เจริญยนต์ในคู่ปล้ำดังๆเยอะประจันบานวิสุทธิ์เจริญยนต์น่ารักเต็มร้อยวิสุทธิ์เจริญยนต์นี่ก็ปล้ำให้เลยครับ
ครับ ผัดกันปล้ำเลยนะครับแต่ที่สำคัญนี่ทางด้านของพิมพ์นิมิตนี่ต้องบอกว่าเริ่มชกมวยนี่อีลิกไปอยู่ส่วนไหนของโลกยังไม่รู้เลย
นั่นน่ะสิ
<laughs>
ชกมวยในอีลีกยังไม่เกิดเลยครับ
แต่อย่างว่าแหละครับอายุอาจจะมีอุปสรรคสำหรับพิมพ์นิมิตก็ได้
เอาละครับ แม่คนสเปนนะโตฝรั่งเศส แม่
แต่ต้องยอมรับของอีลิกอย่างหนึ่งว่า มาอยู่เมืองไทยแค่7 เดือนครึ่งแต่พูดภาษาไทยนี่โอ้โหสื่อสารกับคนไทยรู้เรื่อง
ครับ ค่อนข้างจะชัด
ใช่
แม่ออสเคโอนี่ไปกังวลเหลือเกินนะไปสัมภาษณ์ชาวต่างชาติ
<laughs>
ถ้าเราเอาดิกชันนารีติดไปด้วยครับ
ครับผมแต่ผลปรากฏว่าพูดไทยได้
Can you speak Thai บอกพูดได้ครับ
<laughs>
ยังดูเชิงกันอยู่ครับหมดยกแรกครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อในยกที่2 ครับ
อ้าวเดินผิดมุมซะแล้วครับ
ตับแทบแตกอะ
หมดยกแกก็ยังเดินเข้าผิดมุมอะ
ดูครับแต่ดูแม่ไม้มวยไทยบนเวทีครับพี่แปะของผมนี่เริ่มจะไม่ไหวแล้วครับ หัวเราะจนนี่ท้องแข็งแล้ว
แต่จริงๆนะผมเคยติดตามดูแล้วครับแต่เจอดูอีกกี่ทีกี่ทีก็ยังสนุกอยู่ครับ
ครับ
แต่ยังว่าแหละครับเกมวันนี้จริงนะครับ ชกจริง
เจ็บจริงเจ็บจริงด้วยครับ
ครับผม
เอาละสู้ในครับอีริกไล่แขนมา โอ้เอากอดรัดกันอยู่ยังตีไม่ได้ครับ ดูครับนี่ต้องถือว่าเป็นครูมวยเลยก็ว่าได้
ครับ
นะครับสำหรับทางด้านพิมพ์นิมิตเนี่ย
เคยไปสอนอยู่ต่างประเทศก็หลายครั้ง
ครับนักชกตอนนี้ย้อนยุคกันหลายคน คฤหาสน์ ส.สุภาวันกำลังจะไปย้อนยุค
ครับผมเจอกับขุนเข่าไร้น้ำใจครับหลังสวนพันยุทธภูมิ
นะครับ
แล้วนอกนั้นโอ้ก็มีอีกหลายคนทยอยมา
โลดนรงค์ไง
โลนรงค์ไอ้หลัก
นะ
ไอ้
กนกรัฐก็มา
กนกรัตน์หลักหินวสันตสิทธิ์ก็มา เจริญ ทองก็กำลังมาแล้ว
เจริญทรัพย์ก็มาเจริญทองก็มานะครับโอ้หลายๆคนเลยไทยแลนด์ปิ่นสินชัยอย่างนี้
นึกอุบลก็มา
โอ้ นี่ต้องให้เครดิตสมรักคำสิงห์ครับ
ใช่
โอ้มาย้อนยุคกับผู้พันวิทย์นะยอดวันพเด็จ โอ้โหหลังจากนั้นนี่ ทุกคนคันไม้คันมือหมด
<laughs>
นี่ครับมาดูวันนี้ครับครูมวยเจอกับฝรั่งอย่างสดเลยครับ เขียวไปนี่กรอบเลย เตะซ้ายเข้าไปโอ้โหโดนหมัดเน้นๆเตะขา
<laughs>
ไหวไม่ไหวครับพิมพ์นิมิต
ดูยืนระยะครับ เก๋า กระดูกมวยนี่ต้องพิมพ์นิมิตครับ สด ก็นี่แหละครับอีลิก
โอ้เริ่มโดนเจาะเข้าไปเรื่อยๆอีริกนี่มาเรื่อยๆเลย เขาไม่เล่นด้วยเขาบอกว่าเน้นนับน็อกครับ
ครับ
คะแนนไม่สนผมเน้นไว
ยางหมดสภาพหรือเปล่าครับต้องดูครับพิมพ์นิมิต
โอ้โดนเจาะเข้าไปอีกแล้วครับดูต้นขาด้านซ้ายนี่แดงแล้วครับ อีริกเน้นต้นขาถีบนำไปก่อน มากดดันนะ
โดนหมัดเหมือนกันครับ พยายามโต้ด้วยซ้ายครับทางด้านของพิมพ์นิมิต
มีเตะนี่เสียงดังฟังชัด ยังได้อยู่รุ่นนี้เตะปี๊บยังดัง เอาละอีริกเดินต่อครับ โอ้โห อีริกหล่อแค่ไหนพอเห็นทรงผมพิมพ์นิมิตแล้วสยิวกิ้วครับ
<laughs> มีจ้องหน้าครับทางด้านของพิมพ์นิมิต
เอาละขยับเข้ามาอีริก เอาเตะซ้ายไม่โดนแล้วครับพิมพ์นิมิต ออกจัวล้มบ่อยๆนี่เหนื่อยนะครับ
คุณนันวิสุทธิ์เจริญยนต์หัวหน้าค่ายของอีลิกก็บอกมาแล้วนะครับว่ายอมรับครับว่ากระดูกเป็นรองครับ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันก่อนครับ
มีศอก เป้าหมายของอีริกนี่บอกว่าอยากเป็นแชมป์ลุมพินีสักเส้นหนึ่งครับ
ครับก็ต้องดูครับต้องติดตามครับ
ก็มีนักชกต่างชาติคนหนึ่งก็ดาเมียนนะดาเมียนควายทองยิม
มาแล้วมาเป็นแล้ว เอาแล้วครับเอาหมัดกับหมัด
ขยับเข้าไปครับอีริก มากาสูงไว้ก่อนไม่ประมาทเตะซ้ายลูกนี้พิมพ์นิมิต เนี่ยครับออกแข้งซ้ายครับ โอ้โหดู นี่ระดับครูมวยแล้วครับ อีริกต้องบี้หนักครับ เนี่ยเน้นสไตล์ตีหัวเข้าบ้านนะพี่แบ๊
ครับ
เอาเดินกดดันแล้วครับเนี่ย เอาแลกกันอยู่ครับ
ต้องดูการยืนระยะของพิมพ์นิมิตนะครับเพราะว่าแม่อย่างที่บอกครับ
โอ้โห
กระดูกมวยในชื่อชั้นเหนือกว่าอยู่แล้วแต่ด้วยวัยและอายุครับจะคิดได้ทำได้หรือเปล่า
ครับ โอ้ตอนนี้โอ้โหมาเป็นชุดครับอีริก
ครับ
รับไหวไม่ไหวครับตีสวนมา
มีเกี่ยวเชือกด้วยครับแม่จังหวะนี้
โอ้โหแท็กติกแกเยอะจริงๆ
โอ้โหเนี่ยครับเรี่ยวแรงพละกำลังของเด็กวัย23นะครับ
ครับ กำลังรุ่นๆเลยครับ
ครับ กับ43
20 กับ 43
20กับ43
ถีบไว้ก่อนครับเน้นป้องกันตัวนี่ใช้จังหวะดักเอาครับ โอ้โหสะบัดศอกน่ากลัวจริง อีริกเดินต่อ อ้าวยังไง
น่าเริ่มมีหายใจทางปากหรือเปล่า
โอ้โหเตะซ้ายโอ้โหเนี่ยรับดักเอาครับ
ต้องอาศัยอย่างนี้แหละครับความเก่าครับเรี่ยวแรงถดถอยด้วยวัย
แม่แรมบวมนะฮะนี่คนสุดท้องของตระกูลแรมนะครับ
ครับผม
แรมบ้าแรมโบ้แรมบอง
<laughs>
นะมีหมดนี่แรมบวมครับ โอ้เตะซ้ายดี หมดหรือยัง เอารัดแล้วครับ โอ้โหดูครับตี อีริกมาเป็นชุดครับโอ้โห แม่แกได้ลูกโต้ตลอดเหมือนกันครับ
ครับ
พิมพ์นิมิต
แม่ดูครับ
ก็รัดฟัดเหวี่ยงครับแลกกันคนละที่ โอ้โห แม่แกบอกว่าแกย้อนยุคพร้อมพบทุกคนนะพิกัด 64นะ
<laughs> ครับ โอ้โหแต่ตอนนี้การบุกของอีริกครับแม่หมดยกที่3ครับเดี๋ยวกลับมาชมกันต่อครับ ฐานังกักให้ต้องเดินครับ เดินตีแม่พยายามดักด้วยศอกครับอีริก วัย20 ปีเท่านั้นครับเจอกับนักมวยไทยรุ่นเก๋ากึกครับแลมบอง แลมบวมนะครับ พิมพ์นิมิตศิษย์อรัญ หรือตอนนี้มาใช้สีเสื้อของโปรโมเตอร์ฮิปปี้สิงห์มณีครับปอสุวรรณ เข้าในอีกแล้วครับจังหวะนี้อีริก
เอาละอีริกศอกอีกแล้ว
โอ้
แม่เหมือนจะมีตำหนิครับพี่แป๊ะ
ครับ
พิมพ์นิมิต แม่เจ็บตอนแก่
<laughs> โอ้ย แม่ ต้อง
โอ้โหไหวไม่ไหวครับเนี่ย
ครับ
ต้องดูครับแตกโอ้โห
แต่ดูเรี่ยวแรงแล้วครับโอ้โห
แตกเยอะพอสมควรจะให้แพทย์สนามตรวจก่อนครับไหวไม่ไหว นี่ครับต้องเช็คครับ อ้าวไหวครับ
ยังไหวอยู่ครับ
โอ้โหดูครับเลือดนี่ไปติดอยู่ที่ตัวอีริกแล้วครับ เดินต่ออีริก เผด็จศึกไหมน็อกนี่ชนะน็อกเป็นไฟที่ 8แล้วครับ
โอ้ พยายามย้ำไปที่แผลเก่าแล้วครับ
โอ้โหอีริกนี่ต้องบอกว่ายำครับ ไม่สนใจครับพิมพ์นิมิตที่ถอยแล้วครับ จะรอดไม่รอด เตะตัดขาอีกที เอา
โอ้โห
ตอนนี้เป็นผู้รับเหมาแล้วครับพิมพ์นิมิต โอ้โห แม่เจ็บใจครับ
ครับ
โอ้อีริกครับ ไฟที่8ครับ
เดี๋ยวเรามามีภาพช้าให้ชมครับก่อนจะยุติกรรมการนาคินจะยุติการชกนะครับ
โอ้เลือดไหลออกมาเยอะพอสมควรครับ
ครับ
โอ้อีริก วิสุทธิ์เจริญยนต์ครับเอาชนะแตกทางด้านพิมพ์นิมิตศิษย์อรัญไปได้ในยกที่4ครับ
ครับ มาเดี๋ยวดูครับ นี่ครับภาพช้าครับก่อน จังหวะเข้าไปครับโอ้โหโดนครับ นั่นแหละครับกรรมการยุติการชกเลยครับเพราะดูแล้วสภาพของ พิมพ์นิมิตนี่ไม่ไหวครับแม่เลยออกอาการไม่พอใจครับจังหวะสุดท้ายเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครับช่วงหน้ายังมีอีกคู่หนึ่งนะครับ